นะคะ ส่วน undercut กรณีที่เป็นด้านล่าง ด้านล่างเราจะใช้ในส่วนของ low fade นะคะ หนึ่งทำไมต้องใช้ low fade ลูกค้าเป็นวัยรุ่น ลูกค้าเป็นวัยรุ่น แล้วโดยทั่วไปลูกค้าจะไม่ชอบให้ความยาวผมสูงกว่าคิ้วนะคะ ตัว undercut ความยาวผมจะอยู่แนวขอบตาล่างนะคะ ลักษณะการตัดเราหวีเส้นผมทุกเส้นเลยนะ จากมงกุฎลงมาด้านหน้าทั้งหมดเลยค่ะนะคะ ช่อที่เราจะตัดก็คือช่อกึ่งกลาง ช่อกึ่งกลางนะคะ ช่อ อ่า ข้อ ช่อกึ่งกลางระหว่างคิ้วนะคะ ส่วนที่เราจะตัดก็คือแนว แนวใต้ตานะคะ หรือว่าขอบตาล่างนะคะ เปลือกตาล่างนะ เราตัดช่อกลางเรียบร้อย เราแบ่งไกด์เนี่ยเพื่อตัดด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ ให้สังเกต อาจารย์จะแค่หวีลงมาเพื่อประคองเส้นผมนะคะ แล้วเราก็จะดูสเปคนิดนึง กรณีที่เราดึง ดึงเต็มที่ให้คุณสังเกตดึงเต็มที่ นี่คือในส่วนของขอบตาล่างนะคะ ตัดทะแยงค่ะ ตัดทะแยงมาหาในส่วนของด้านข้างนะคะ อ่า อันนี้คือในส่วนของแนวด้านซ้ายนะคะ ต่อไปในส่วนของแนวด้านขวา ตัดทะแยงค่ะ ตัดทะแยงมาหาในส่วนของหางตาขวา แล้วก็ในส่วนของด้านข้างด้านขวานะคะ ด้านข้างของ undercut นะคะ จะมีความยาวที่แนวโหนกคิ้ว แนวโหนกคิ้วก็คือส่วนนี้นะคะ ซึ่งจะยาวกว่าผมของหัวหุ่นนะคะ โดยประมาณสูงกว่าตีนผมขึ้นไปประมาณหนึ่งเซนนะคะ หรือการตกลงกับลูกค้าเราจะให้สูงขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ ของส่วนที่สูงขึ้นไป แล้วก็ลักษณะการตัดนะคะ ใช้ไกด์เดิม ตัดใช้ในส่วนของลักษณะ point cut หรือว่าพันปลาละเอียดนะคะ ดึงลงมานะคะ ลง ดึงลงมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ให้เชื่อมต่อกับแนวด้านหลังนะคะ เราจะทำแบบเดียวกันทั้งซ้ายและขวา